สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับผมเฟรมฤชนนท์ครับ
ผมและอันปัญญาแม็กเชนครับผม
ครับวันนี้นะครับผมก็มาในเป็นตัวแทนของทางช่อง3นะครับมาสวัสดีพี่ๆสื่อนะครับผม
ครับผมก็จาก Twins The Series ครับผม
Twins The Series ครับ
ครับก็พูดถึงซีรีส์เราหน่อยแล้วกันอ่ะ
ครับก็
รับบทเป็นอะไร
รับบทเป็นซีและสไปครับผม
ส่วนผมครับรับบทเป็นเฟิร์สครับ เรื่องราวคร่าว
โอ้โหนะครับในเรื่องราวของคร่าวๆของซีรีส์เรานะครับก็จะมีความหักเหของสองตัวละครครับด้วยความที่เฟรมเล่นเป็นแฝด
ๆใช่เป็นฝาแฝด
ก็จะมีเหตุการณ์อุบัติเหตุที่ต้องทำให้แฝดทั้งสองคนเนี่ยต้องมาสลับเรื่องกัน ต้องมาแก้ไขปัญหา
สลับตัวกัน ใช่
กันนะไม่ว่าไม่จะไม่บอกนะครับว่าใครเป็นคนสร้างปัญหาแต่ว่าปัญหาได้เกิดกับแฝดทั้งสองคนแล้วเขาก็ต้องมีวิธีการในการจัดการปัญหาของเขาให้เสร็จภารกิจและกลายเป็นเรื่องรัก
อ่า อืม ใช่กลายเป็นเรื่องรักแล้วทั้งสองตัวเนี่ยอยู่คนละชมรมเป็นกีฬาเหมือนกันแต่อยู่คนละชมรม
ครับ ใช่ครับอย่างตัว C ก็จะเป็นในวอลเลย์บอลครับส่วนสไปซ์ก็จะเป็นยูยิตสูครับ
อืม แล้วส่วนตัวผมก็เป็นเฟิร์สครับเฟิร์สอยู่ที่วอลเลย์บอลเหมือนกันแล้วก็จะมีเรื่องราวไปพัวพันกับทั้งสองตัวละครทำให้มันมี
เอ้ยวอลเลย์บอล
moment หรืออะไรต่างๆให้เราติดตามในเรื่องครับผม
ครับก็
ก็อยากจะฝากซีรีส์
ครับผมก็
นี้ไว้นะครับผมวันที่
วันที่3พฤศจิกายนครับเวลา
สองเอ้ยสี่
4 ทุ่ม 45 นาทีครับผม
<laughs> ครับผมทางช่อง 3 HD ครับ
ช่อง 3 33ครับ
อืม ครับผมก็ฝากกันด้วยครับเจอกันปลายปีครับผม
ปลายปีนี้ แล้วเจอกันครับผม